สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านคำที่ผสมด้วยสระอุค่ะ สระอุจะวางไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาอ่านคำสระอุพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาล่ะค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนนั้น เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาบริหารสมองก่อนนะคะ ในวันนี้คุณครูมีบทกลอนมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ กลอนนี้มีชื่อว่ากินจุค่ะ เด็กๆยังจำท่าประกอบของเราได้ไหมคะ เอามือแตะหัว แตะไหล่ แตะเอว ตบมือหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาอ่านบทกลอนพร้อมๆกันเลยค่ะ กินจุ จนอ้วนฉุ มุทะลุ อย่าดุซิ ถ้าลิง กินกะปิ คอยดูซิ ลิงดุนัก กินจุ จนอ้วนฉุ มุทะลุ อย่าดุซิ ถ้าลิง กินกะปิ คอยดูซิ ลิงดุนัก เก่งมากค่ะ โอเคค่ะ สระอุเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นค่ะ เด็กๆลองเปล่งเสียงตามคุณครูสิคะ อุ อุ เก่งมากๆเลยค่ะ วิธีการเขียนสระอุที่ถูกต้องนะคะ เราจะเริ่มต้นที่หัวกลมๆค่ะ แล้วลากลงมาค่ะ เด็กๆลองกลับไปฝึกเขียนดูนะคะ ค่ะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านคำที่ผสมคำด้วยสระอุพร้อมอ่านประโยคนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูได้เลยค่ะ ยออุยุ พายุ ทะเล มีพายุ ผออุผุ ฝาผุ พายุ ทะลุ ฝาผุ ทออุทุ ธุระ ตาจือ มีธุระ ตาจือ มาปะ พายุ มออุมุ มุทะลุ ชาลี มุทะลุ ดออุดุ จะดุ ตาจือ จะดุ ชาลี เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านสะกดคำค่ะ พออาพา ยออุยุ พายุ งออูงู ดออุดุ งูดุ ฝออาฝา ผออุผุ ฝาผุ สออุสุ ขออาขา สุขา เก่งมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สระอุง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เวลาที่เราจะเขียนสระอุเนี่ย อย่าลืมว่าเราจะต้องเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นเสมอค่ะ และสิ่งสำคัญนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวน ฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้จำขึ้นใจค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ